Deadpool ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครรองๆของ comic ยุคใหม่ที่ดันโดดเด่นขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อ จาก character ที่จัดจ้านจนในที่สุดเขาก็ได้เปลี่ยนสถานะมาเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมติดอันดับแทบจะสูงที่สุดใน comic ส่งผลให้มีโครงการพัฒนาภาพยนตร์รวมไปถึงเกมออกมาเป็นระยะระยะผ่านการเฝ้ารอของผู้ชมที่ตั้งตารอคอยมันแบบสุดๆจนทุกวันนี้เราก็ได้มีโอกาสเห็น Deadpool ฉบับภาพยนตร์ของนักแสดงที่เหมาะกับบทนี้มากที่สุดอย่างไรอันเรโนเผยโฉมออกมาจนได้นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูเรื่องราวของ Deadpool ฉบับภาพยนตร์ว่าจะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจและคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ชีวิตในไทม์ไลน์ใหม่หลังจากไทม์ไลน์ที่ Deadpool โดนเย็บปากใน X-Men Origins Wolverine เมื่อปี 2009 ซึ่งในยุคนั้นจะมีการระบุเอาไว้ว่าเวดจะเป็นคนอายุประมาณ 30 กว่าๆในยุค 70 นั้นถูกทำลายลงไปในเส้นเวลาใหม่ๆที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์เดี่ยวก็จะมีการระบุข้อมูลออกมาใหม่ทั้งหมดว่าเวดวิลสันจะเกิดที่เมืองเรจินารัฐซัสแคชเชวันประเทศแคนาดาในปี 1975 แทนนั่นจึงทำให้เขาจะเป็นชาวแคนาดาเหมือนกับใน comic และเหมือนกับวูล์ฟเวอรีนซึ่งพวกเขาทั้งสองมักจะแสดงออกถึงความรักชาติแบบชัดเจนจนไม่แยแสเวลาที่มีคนเข้ามาขอให้พวกเขาทำเพื่อชาติที่ทั้งสองมาอาศัยอยู่อย่างอเมริกาโดยเวดนั้นจะเป็นอดีตทหารกองกำลังพิเศษที่ถูกปลดประจำการอย่างไร้ศักดิ์ศรีมาก่อนแต่จะไม่มีการบอกว่ามาจากสาเหตุอะไรก่อนจะกลายมาเป็นทหารรับจ้างที่ Sister Margaret School for Wayward Girls ซึ่งเป็นบาร์ในนิวยอร์กสำหรับทหารนอกกฎหมายที่ไม่มีที่ไปและเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้ามาหางานได้อย่างอิสระผ่านนายหน้าที่แวะเวียนเข้ามาซึ่งหน้าที่แห่งนั้นก็ดูเหมือนว่าเวดจะรับงานตั้งแต่เล็กไปใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการขู่พวก stalker หรือทวงหนี้แบบง่ายๆอีกด้วย
Baghdad, Mogadishu, Jacksonville, meeting new and exciting people.
ชุดในภาพยนตร์แน่นอนว่าการดัดแปลงชุดสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์มาใช้ในภาพยนตร์นั้นการพัฒนา costume ให้สอดคล้องกับการใช้งานจริงก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่มองข้ามไปไม่ได้เลยอีกด้วยโดยในภาพยนตร์นั้นชุดของเวดจะถูกนำเสนอออกมาว่าเขาดัดแปลงและตัดเย็บมันขึ้นมาเองทั้งหมดเราจึงสามารถมองเห็นรายละเอียดต่างๆที่ดีไซเนอร์ของภาพยนตร์อย่างแองกัสตราที่ใส่ไปด้วยได้โดยชุดแรกนั้นจะถูกออกแบบมาจากโครงร่างของตัวไรอันเรโนแต่จะไม่ได้มาจากนักแสดงโดยตรงเพราะมันจะมาจาก stunt double ที่มีหุ่นใกล้เคียงกับเขามากที่สุดแทนซึ่งเมื่อชุดถูกผลิตออกมาจริงทีมงานก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่ที่บุเพิ่มกล้ามเข้าไปเลยเนื่องจากรูปร่างของนักแสดงฟิตพอที่จะสวมชุดได้แบบพอดีแล้วส่วน detail บนชุดนั้นส่วนใหญ่ก็จะมาจากชุดหนังและเสื้อผ้าทหารที่ถูกเอามาย้อมเป็นสีแดงและดำตามที่ตัวละครเคยนำเสนอออกมาว่าการเลือกสีแดงมันก็เพื่อที่ศัตรูจะได้ไม่เห็นเลือดของเขาโดยเราจะเห็นได้ว่าเวดจะตัดเสื้อหนังสไตล์ biker มาประกอบกันเป็นส่วนๆรวมไปถึงกางเกงแบบอเนกประสงค์ที่มีช่องใส่ของใช้ซึ่งเขาจะเอามาดัดแปลงเป็นช่องใส่อาวุธไปจนถึงรองเท้า combat และอุปกรณ์ทางการทหารบางชิ้นที่ถูกเอามาติดตามขาเนื่องจากเขาเคยเป็นทหารมาก่อนและน่าจะคุ้นเคยกับพวกมันจนสามารถหามาใช้งานได้แบบง่ายๆนั่นเอง
Seltzer water and lemon for blood.
Or wear red.
สไตล์การต่อสู้ด้วยมือเปล่าและการยิงปืนแบบภาพยนตร์สำหรับ skill การต่อสู้ด้วยมือเปล่าของ Deadpool แบบในภาพยนตร์ที่จะถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของเขาในการไปต่อยอดสำหรับการฝึกการต่อสู้ชนิดอื่นๆนั้นเวดวิลสันก็จะทำการใช้วิชาที่เขาฝึกมาอย่างเทควันโดและการชกมวยแบบสากลแต่เขาก็ยังเอามันมาประยุกต์ใช้ในท่าทางอื่นๆแบบกวนๆอยู่ตลอดผ่านการด้นสดอีกด้วยแม้ว่าเขานั้นจะไม่ค่อยได้สู้กับใครโดยไม่มีอาวุธก็ตามส่วนในเรื่องของการยิงปืน skill ของเวดก็จะถือว่าพัฒนาเลยขีดจำกัดของทหารและนักกีฬาไปแล้วทั้งการใช้อาวุธปืนได้ทุกชนิดบนโลกการใช้เวลาเพียงไม่นานในการเล็งให้เข้าเป้าการยิงกลางอากาศให้เข้าหัวได้หลายนัดติดๆแม้ว่าจะอยู่ในจุดที่เล็งยากมากๆก็ตามการใช้กระสุนหนึ่งนัดยิงเป้าหมายหลายๆคนที่ยืนเรียงแถวกันแต่อีกหนึ่ง skill ที่เวดถนัดมากๆก็คงจะเป็นการเขวี้ยงสิ่งของให้ตรงกับเป้าหมายซึ่งเขาพัฒนามาอยู่ตลอดในตอนใช้ชีวิตประจำวันทั้งตอนเล่นปาบอลกับวานเนซ่าไปจนถึงตอนต่อสู้ที่เขามักจะขว้างดาบหรือมีดใส่เป้าหมายได้แบบไม่มีพลาดอีกด้วย
Let's count them down.
โรคทรูแมนสำหรับรากฐานของการ break the Fourth Wall เพื่อมาคุยกับผู้ชมของเขาแบบในภาพยนตร์ที่จะมีการอ้างอิงมาจาก comic โดยตรงนั้นทางเนื้อเรื่องก็จะมีการให้น้ำหนักของอาการดังกล่าวมาจากต้นตอของโรคที่เวดเป็นอยู่อย่างโรค Truman หรือ Truman Syndrome ซึ่งเป็นอาการหลงผิดประเภทหนึ่งที่บุคคลเหล่านั้นจะเชื่อว่าชีวิตของพวกเขาถูกจัดฉากไว้และพวกเขากำลังถูกจับตามองในกล้องอยู่ตลอดเวลาแบบที่เวดกำลังเป็นอยู่จนเชื่อว่าเขาเป็นตัวละครในภาพยนตร์ซึ่งจะทำให้เขาสามารถทลายกำแพงที่ 4 เพื่อพูดและแบ่งปันความคิดของเขากับผู้ชมได้ โดยโรคดังกล่าวนี้เวดก็น่าจะเป็นมาแบบอ่อนๆแล้วตั้งแต่ยังไม่ถูกทดลอง แล้วค่อยไประเบิดมันออกมาแบบเต็มๆในตอนที่ถูกทดลองแล้วแทน ซึ่งโรคดังกล่าวก็จะมีพื้นฐานมาจากชีวิตจริงๆของคนในสังคมของเราอีกด้วย หลังจากที่จิตแพทย์หลายๆคนได้พบกับคนไข้ที่หลอนว่าตัวเองอยู่ในรายการเรียลิตี้โชว์ตลอดเวลาจนส่งผลต่อวิถีการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ซึ่งชื่อโรคนั้นก็จะอ้างอิงมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Truman Show ปี 1998 ของนักแสดงอย่างจิมแคร์รีที่ตัวเอกได้อยู่ในโลกของเรียลิตี้โชว์โดยที่ตัวเขาเองไม่รู้ตัวมาก่อน
Superhero landing! Yeah, that's really hard on your knee.
พลังร่างกายในภาพยนตร์สำหรับค่าพลังร่างกายของ Deadpool หรือเวดวิลสันในภาพยนตร์นั้นแน่นอนว่าหลังจากกลายพันธุ์มาแล้วความแข็งแกร่งของเวดก็จะเหนือกว่าค่าพารามิเตอร์ของมนุษย์ปกติมากๆเขาสามารถต่อยหรือโจมตีด้วยการเตะชายร่างใหญ่ที่มีน้ำหนักออกไปได้ไกลหลายเมตรไปจนถึงพลังในการยกของหนักที่ทำให้เขาได้เปรียบศัตรูเป็นอย่างมากแต่ว่าในส่วนที่สะท้อนออกมาได้ดีมากที่สุดก็คงจะเป็นการใช้ดาบแทงทะลุตัวเอแจ็คแต่ยังทำให้ดาบแทงทะลุคอนกรีตได้อีกด้วยซึ่งมันถือว่าเป็นท่าโจมตีที่ต้องใช้พละกำลังสูงกว่าปกติเลยทีเดียวนอกจากนี้ก็จะยังมีค่าพลังในเรื่องของความทนทานต่ออาการบาดเจ็บเวลาที่ได้รับ damage หนักกลับมาซึ่งก็แน่นอนว่าแม้มันจะทำให้เขารู้สึกเจ็บอยู่ดีแต่ก็เหมือนกับว่าเวดจะด้านชากับความรู้สึกนี้ไปแล้วแม้ว่าจะถูกฉีกถึงอวัยวะจนขาดกระจุยหรือแม้แต่ถูกระเบิดทำลายก็ตามซึ่งมันจะต่างกับวูล์ฟเวอรีนที่ยังคงแสดงอาการเจ็บออกมาแบบเห็นได้ชัดส่วนในเรื่องของความเร็วเขาก็จะเหนือกว่านักกีฬามนุษย์ที่เก่งที่สุดไปแล้วจนทำให้เขาสามารถหลบการโจมตีจากปืนได้ในบางครั้งแม้ว่าจะไม่จำเป็นต้องหลบก็ตามและยังรวมไปถึงค่าความอึดที่เขาแทบจะไม่มีอาการเหนื่อยหอบเลยอีกด้วย
Oh.
Oh, yeah. Oh God, that hurts.
ดาบคาตานะแน่นอนว่าสำหรับดาบคาตานะนี่ก็จะถือว่าเป็นอาวุธ signature ของ Deadpool ตลอดกาลซึ่งผู้ชมและแฟน comic ส่วนใหญ่จะสามารถจดจำมันได้อย่างง่ายดายจนกลายเป็นภาพจำของตัวละครนี้อย่างแน่นอนโดยในภาพยนตร์จะมีการระบุออกมาด้วยว่าดาบของเขาสองเล่มจะมีชื่อว่าบีและอาเธอร์ส่วนในฉบับเก่าของ X-Men Origins Wolverine ก็จะเป็นดาบโบราณที่เวดนั้นดูรักและหวงมากๆจนเอามาเช็ดถูอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ดูเหมือนว่าดาบนั้นจะไม่ได้ถูกอธิบายถึงที่มาหรือบทบาทของมันแต่อย่างใดว่าทำไมเวดถึงเลือกใช้มันเป็นอาวุธแต่ใน comic ดั้งเดิมรายละเอียดส่วนนี้ก็จะถูกอธิบายเอาไว้ว่านอกจากที่เวดจะเป็นนักดาบที่เก่งระดับปรมาจารย์ในระดับที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนั้นเวดก็จะยังเป็นคนที่สนใจดาบคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นเป็นอย่างมากอีกด้วยและถ้าเขาหาเงินได้มากพอเขาก็พร้อมที่จะจ่ายสำหรับค่าดาบราคาสูงและคุณภาพดีแบบไม่มีปัญหาอยู่เสมอเนื่องจากมันคืออาวุธเครื่องมือในการทำงานที่เขาต้องใช้ในทุกๆวันอยู่แล้วอีกทั้งดาบก็จะยังสามารถชาร์จสนามพลังงานผ่านชุดของเขาได้เพื่อเพิ่มความทนทานและเพิ่มพลังในการตัดจนถึงจุดที่สามารถตัดผ่านวัตถุที่แข็งแกร่งอย่างเพชรได้อย่างง่ายดายทำให้เมื่อรวบรวมกับวิชาเคนจิสึและวิชานิเทนอิจิริวที่พัฒนามาจากนักดาบในตำนานอย่างมิยาโมโตะมุซาชิมันก็แทบจะทำให้ดาบคาตานะเป็นอาวุธคู่ใจที่ไร้เทียมทานของเวดเลยก็ว่าได้ สุขภาพจิตที่พังไปแล้วในภาพยนตร์ฉบับใหม่ที่ไรอันเรโนเอาเรื่องราวของ Deadpool มาเล่าในยุคปัจจุบันเราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในตอนที่เวดวิลสันยังไม่เป็นโรคมะเร็งซึ่งเขาจะยังคงทำงานเป็นคนรับจ้างข่มขู่ทวงหนี้ใช้ความรุนแรงและใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆไปจนถึงอยู่กับคนรักอย่างวาเนซ่าอยู่นั้นแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันในทำนองกวนประสาทแสดงออกมาให้เพื่อนๆเห็นอยู่บ้างแต่ถ้าวัดกันจริงๆแล้วเวดจะเป็นแค่คนขี้เล่นที่อารมณ์ดีก็เพียงเท่านั้นและเขาก็ยังควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ทั้งในช่วงโกรธจัดหรืออารมณ์นิ่งๆแบบปกติแต่นับตั้งแต่ที่เขาเข้าไปทดลองกับโปรแกรม Weapon X และกลายมาเป็น Deadpool แบบเต็มตัวไม่เพียงแค่ร่างกายภายนอกจะผิดปกติตามไปด้วยแต่สภาพจิตใจของเขาก็จะพลอยแปรปรวนจนเสื่อมไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันโดยเราจะสามารถสังเกตความเสียหายที่เห็นได้ชัดเจนต่อความมั่นคงทางจิตของเขาปรากฏออกมาเป็นระยะระยะซึ่งเขาสามารถหุนหันพลันแล่นได้อย่างง่ายดายมากๆโดยจะไม่สามารถอดทนอดกลั้นหรือระงับอารมณ์ของตัวเองได้แบบเมื่อก่อนอีกทั้งยังวอกแวกหรือหลงลืมง่ายและเกิดอารมณ์ที่ไม่แน่นอนสลับไปมาอยู่เรื่อยๆมันจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามักจะปล่อยมุกหรือพูดจาหยาบโลนออกมาได้อยู่ตลอดโดยไม่ต้องดูสถานการณ์รวมไปถึงบางทีก็อยากจะตัดบทหรือไม่สนใจคู่สนทนาได้แบบทันทีด้วยทั้งๆที่ในตอนเป็นคนปกติเขาก็ไม่ได้ทำมันเยอะขนาดนี้มาก่อน
That does it!
ที่มาของพลังซึ่งเคยถูกบิดเบือนมาแล้วใน comic นั้น Deadpool จะเป็นมนุษย์ที่ถูกทดลองโดยนักวิทยาศาสตร์จากโปรแกรม Weapon X ผ่านฝีมือของดร.คิลบรูและผู้ช่วยอย่างฟรานซิส แฟนีจนทำให้เขาได้รับพลังเหนือมนุษย์มาครองแม้ว่าเขาจะมีผลข้างเคียงจากโรคมะเร็งที่ทำให้มะเร็งลามไปถึงสมองของเขาจนทำให้ผิวหนังของเขาผิดรูปจนเขาเสียสติมากกว่าเดิมและบังคับให้เขาต้องสวมหน้ากากและชุดเป็นการปลอมตัวซึ่งเนื้อเรื่องในส่วนนี้นั้นก็จะถือว่ามีความคล้ายคลึงกับภาพยนตร์ฉบับปี 2016 ที่ไรอันเรโนทำการขุดโปรเจกต์นี้กลับมารื้อฟื้นใหม่อีกครั้งเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ และมันก็จะสรุปข้อมูลออกมาได้ว่าแต่เดิมนั้นเวดวิลสันจะไม่ใช่มนุษย์กลายพันธุ์มาก่อนได้อีกด้วย แต่ในภาพยนตร์เรื่อง X-Men Origins Wolverine ซึ่งถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกๆแบบจริงๆจังๆของ Deadpool ฉบับภาพยนตร์ในทีมของวิลเลียมสไตรเกอร์ที่ชื่อว่าทีม X นั้น แม้ว่ามันจะนับว่าเป็นการปรากฏตัวที่ล้มเหลวของทั้งภาพยนตร์ตัวละครและนักแสดง แต่หนึ่งในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างน่าสนใจ ก็คือตัวเวดวิลสันในจักรวาลดังกล่าว จะมีการถูกนำเสนอออกมาว่าเขาคือมนุษย์กลายพันธุ์มาก่อนแล้ว ซึ่งพลังความสามารถของเขาก็จะเป็นเรื่องของปฏิกิริยาตอบสนองและความคล่องตัวที่มากกว่าคนทั่วไป และถ้าบวกกับ skill ทางการทหารของเขาเข้าไปนั้น มันก็แทบจะทำให้เขามีพลังเหนือมนุษย์ไปไกลเลยก็ว่าได้ แถมจริง ๆ แล้วในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ชุดของ Deadpool ก็จะถูกออกแบบให้มีหน้ากากแล้วด้วย แต่ท้ายสุดแล้วรายละเอียดดังกล่าวก็ถูกลบหายออกไป เหลือเอาไว้แค่รอยสีดำรอบดวงตา เพื่อให้คล้ายกับหน้ากากใน comic แทน
Wade, is that you? Yes, Stryker finally figured out how to shut you up.
มะเร็งยังอยู่ แม้ว่าในภาพยนตร์ฉบับใหม่ที่ไรอันเรโนเอาตัวละครกลับมาแก้ไขเรื่องราวในอดีตอีกครั้งนั้น Deadpool จะกลายเป็นคนที่มีพลัง Healing Factor ในระดับที่แข็งแกร่งแบบใน comic แต่ในความเป็นจริงนั้น ร่างกายของเขาก็จะยังถือว่าอยู่ก้ำกึ่ง ระหว่างความเป็นกับความตายแทบจะตลอดเวลา เนื่องจากในตับต่อมลูกหมากและสมองของเขาจะยังคงมีมะเร็งระยะสุดท้ายเกาะเอาไว้อยู่ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนที่เขาเข้าไปทดลอง มะเร็งมันไม่ได้ถูกกำจัดออกไปจริง ๆ และมันก็เป็นสิ่งที่มีมาก่อน Healing Factor แต่พลัง Healing Factor จะคอยกดมันเอาไว้ไม่ให้ลามออกไปในระดับที่ทำให้เวดอ่อนแรงแทน ซึ่งเราจะเห็นได้แบบชัดเจนมากๆในตอนที่เวดถูกจับไปสวมปลอกคอระงับพลังกลายพันธุ์ว่าถ้าหากเขาไม่มีพลังเมื่อไหร่มะเร็งก็จะกลับมากัดกินร่างกายของเขาแบบฉับพลันทันที
I can't protect you. <coughs> With this collar on, my superpower is just
วิธีฆ่า Deadpool ฉบับภาพยนตร์สำหรับ Deadpool ในฉบับภาพยนตร์นั้น พลัง Healing Factor ของเขา แม้ว่ามันจะทำให้เวดสามารถรักษาตัวเองจากบาดแผลได้ทุกชนิด ไปจนถึงปล่อยให้อวัยวะที่ขาดไปแล้วงอกออกมาใหม่ได้ จนเขาใช้มันเป็นจุดแข็งในการต่อสู้กับศัตรูที่เหนือกว่าอยู่ตลอด แต่หนึ่งในจุดอ่อนสำคัญที่ตัวละครเอแจ็คซึ่งเป็นคู่ปรับคนสำคัญของเขาในภาพยนตร์ภาคแรกที่เป็นคนทดลองเวดนั้นเผยออกมา ก็คงจะเป็นการบอกจุดอ่อนสำคัญของเวดอย่างวิธีการสังหารให้เวดไม่สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีก นั่นก็คือการตัดเวดเป็นชิ้นเล็กๆ หรือบดให้ละเอียดมากที่สุด เนื่องจากร่างกายส่วนต่างๆของเขาจะไม่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ หากสมองหรือระบบประสาทส่วนกลางของเขาเสียหายไปแล้ว และแม้ว่ามันจะไม่เสียหาย แต่หากเวดทำการระเบิดตัวเองจนเละเป็นชิ้นๆแบบในภาพยนตร์แล้วล่ะก็ มันก็ยากมากๆที่อวัยวะของเขาจะงอกหรือกลับมาต่อติดกันได้แบบเหมือนเดิม หากไม่อยู่ใกล้กันพอ หรือส่วนบางส่วนประสาทตายไปแล้ว แต่ในภาพยนตร์ก็ยังดีที่คอลอสซัสได้เข้ามาช่วยเวดเอาไว้ได้ทัน ผ่านการเก็บชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายมาต่อให้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม แม้ว่าวิธีที่ไอแจ็คบอกออกมานั้นมันจะดูเหมือนง่าย แต่ในเชิงปฏิบัตินั้นมันก็จะไม่ง่ายอย่างแน่นอน เพราะกว่าจะล้มเวดลงไปได้ และข้ามไปจนถึงจุดที่ศัตรูจะบดเวดเป็นชิ้นๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้แบบสบายๆเลยแม้แต่นิด ส่วนอีกหนึ่งจุดอ่อนที่อาจจะทำให้เวดมีปัญหาได้ ก็คงจะเป็นสารอย่างกลูเตนที่เขาเคยบอกเคเบิลว่าไวน์สักหนึ่งแก้วที่มีกลูเตนนั้น อาจจะเพียงพอที่จะทำให้เขามีอาการผิดปกติในร่างกายได้แล้ว
Am I crazy? Or is your hand really small?
โอเคก็จบไปแล้วครับ กับเรื่องราวของ Deadpool ฉบับภาพยนตร์ที่ถือว่ามีการพัฒนามาจากใน comic แบบชัดเจนมากๆ ในหลายๆแง่มุม แต่ก็ยังมีการคงเอกลักษณ์สำคัญๆเอาไว้อยู่บ้าง เพื่อเอาใจแฟนๆ comic คลาสสิกที่หลงใหลในความยียวนของตัวละครนี้ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Deadpool ฉบับภาพยนตร์นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ